ยงดังๆให้กับพี่เล็กจเด็ดภาคี
ณชินวัตรครับ
โอ้โห คนเพียบเลย ไอ้เทพมึงดูคนกูด้วยก่อนแม่มึงคุยก็มึง200,000 300,000นะกูนี่500,000กว่ายังไม่คุยเลย สวัสดีครับพี่น้องแท็กซี่ทุกๆคนนะครับเลนกลางเนี่ยไม่จำเป็นอย่าไปจอด เพราะในขณะนี้หมาลอบกัดเวียงขวดมาบ้างระเบิดปิงปองบ้างอะไรว่าไปเรื่อยของมันนะ มันกำลังก่อกวนให้ประเทศไทยของเราอยู่กันยังไม่สงบ ลูกตีนไอ้เฮียเทพมัน ถามว่ากลัวมันไม่ได้กลัวหรอกไอ้ชิบหาย มึงแน่จริงมึงลงมาข้างล่างสิ มาเลยมาข้างล่างนี่ มึงจะโดนปืนหรือจะโดนระเบิดแล้วก็ลงมาข้างล่าง ไม่ใช่ไปโยนอยู่ข้างบนนะเขาเรียกว่าหมา ได้ยินเสียงนี้แล้วมึงไปบอกพ่อมึงด้วยไอ้เทพ ว่าพ่อไอ้เทพสั่ง เลิกทำเฮียทันทีบ้านเมืองกำลังจะพังพินาศทิพหายก็เพราะมึงนี่แหละ เขมรก็มีปัญหาแล้วขณะนี้ เขมรบอกให้เลือกตั้งใหม่ ประเทศไทยไม่เอาเลือกตั้ง แน่แฟชั่นซะแล้ว ประเทศไทยของเราในขณะนี้รู้สึกว่ามันลำบากขึ้นครับ เราสิครับลำบาก ผมไปนั่งคุยกับพี่น้องแท็กซี่นะครับที่วิ่งรถอยู่ด้วยกัน ถามว่าเป็นไงบ้างในขณะนี้วิ่งรถ บอกแย่เลยพี่ไปไม่รอดเลย วันหนึ่งได้2 เที่ยว หมดเวลาแล้วเที่ยงวันเข้าไปแล้วกินข้าวเติมแก๊สเหลือเงิน30 บาท ในขณะนี้ครับเข้าไปในเมืองสีสัวก็ไม่ได้ มันเห็นว่าอะไรแดงๆอยู่ในรถมันก็นึกว่าคนเสื้อแดงอาจจะโดนตบโดนตีได้ ก็เพื่อนผมที่บ้านเมื่อวานนี้ไปเจอกัน กลับมาเบ้าตาเขียวเลยครับ ถามมึงไปทำอะไรมายุทธ ก็ผมไปรับคนที่ม็อบเห็นก็บอกว่าคนมาเยอะผมก็ไปรับบ้าง แล้วยังไง พอไปถึงปุ๊บไอ้คันหน้ามันก็ไม่เอา เรียกกี่คันกี่คันมันไม่เอาถึงวินผมเท่านั้นเองมันเปิดประตูตบผมเลยครับต่อยผมเลย ผมก็ถามว่ามึงต่อยกูเรื่องอะไรเนี่ย มันถามว่ามึงมาวิ่งกันจำทิพหายเลยมึงทำไมไม่รับกูเนี่ย อายุบอกอ่ะกับผมไม่ได้พูดอะไรเลยก็คุณขึ้นผมก็ไปส่งไปไปไปกูไม่เอาก็มึงแล้วกลับมาเช้าเบ้าตาเขียวเลย มาเจอผมผมบอกว่าประเทศไทยมันกลายเป็นอะไรไปแล้ววะเนี่ยอันธพาลของเมืองไปแล้วเหรอเนี่ย ขณะนี้สอรส ได้ประกาศออกมาแล้วออกหมายจับแกนนำที่บุกไปในวันนี้ที่ดินแดง ออกหมายแล้วครับ เขาถ่ายภาพไปหมดเรียบร้อยหมดแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้เทพบอกอีก7 วันเนี่ยมันจะยึดกรุงเทพอีกมันจะปิดกรุงเทพมึงจะปิดทำไมเรา7 วันก็ปิดแม่งสักปีนึงเลยไอ้เทพ ไอ้ที่สนับสนุนมึงเยาวราช นางเลิงเนี่ย วันนี้มันไปนางเลิงเดินไปนางเลิงคนนางเลิงด่างั้นไอ้เฮียมึงจะเดินหาเฮียอะไรมึง นกขูเป่าลูกหวีดพ่อมึงตายเหรอ ไอ้ส้นตีนมึงเป่าทำไม ไอ้ชิบหายกูจะค้าจะขายไอ้เฮียมาเดินเต็มถนนหมด ไม่มีงานทำกันเลยไอ้พวกเฮีย คนใต้ด่ากันเอง อ้าวพี่น้องช่วยกันกระทืบไอ้เทพแทนพวกเราหน่อย นะครับ ทุกวันเนี่ยมันก็ระวังตัวอยู่เหมือนกัน ไปอยู่ตรงนี้สวนบุรีเนี่ยจะไปคิดว่าปลอดภัยนะครับตรงนั้นน่ะ เพราะตรงนั้นนะกลุ่มเสื้อแดงเต็มหมดครับคลองหลอดคลองเลยกะหรี่ก็เลยแดงหมด มันโดนระเบิดมากี่ครั้งแล้ว ไม่จ้าไม่ลูกเฮีย กูบอกแล้วมันกลับบ้านไอ้เทพ ลงก็ลงไม่ได้ โทษมันกบฏ กบฏแล้วกบฏอีก ไม่รู้จะกบฏยังไงเลย โลเทสไม่อะช็อต เพราะว่ามันลงมาปุ๊บเนี่ยมันติดคุกตลอดชีวิตโทษประหารชีวิตนะครับ โทษไอ้เทพเนี่ย อภิสิทธิ์วันนี้ก็มาแถลงข่าว อภิเชษฐ์พันพิชาติกุลบอกว่ากูไม่เอาก็มึงไอ้เทพ มึงบอยคอตก็เรื่องมึง9 คนก็เรื่องมึง แต่กูจะลงเลือกตั้ง พิเชษฐ์พันพิชาติกุล พามาขณะนี้พรรคประชาธิปัตย์กำลังแบ่งครึ่งกำลังแตกเป็นเสี่ยงอยู่ ถ้าหากว่าไม่ลงเลือกตั้ง คราวหน้ามึงก็ไม่ต้องลงแล้วครับ มึงจะต้องถูกยุบพรรค เพราะว่ามึงไปจบเลยมันเป็นพรรคการเมืองตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นถ้ามึงไม่ลง ก็เป็นนั้นว่ามึงเนี่ย ไม่รักษาสิทธิของตัวมึงเอง มึงก็จะกลายเป็นพรรคที่เรียกว่าโดนยุบ ไม่มีสิทธิ์ส่งสสลงต่อไป อภิสิทธิ์ก็มางอมแงมงอมแงมวันนี้ คือว่าผมเห็นดีด้วยครับผมบอกแล้วไงว่าผมเนี่ย ต้องการให้ต่อสู้กันในสภาผมนิยมรัฐสภาครับผม ปลายแม่งน้ำคนคุณเลยเมื่อวานมาแถลงว่าไงไม่เอา บอยคอตเลือกตั้งไม่เอาแน่นอน มีใครบัญญัติบรรทัดฐาน ไอ้ชวนหลีกภัย ไอ้ทรงผมนกเอี้ยงตกน้ำ ออกมาแถลงการเมื่อวานนี้บอกจะบอยคอตการเลือกตั้งแต่มาวันนี้อภิสิทธิ์พูดอีกเรื่องอีกแล้ว ไม่ได้ผมต้องลงเลือกตั้งผมต้องการ ยังไงผมต้องให้รัฐสภาของเราเปิดได้ แล้วก็ไปถามว่า คุณจะปฏิรูปการเมืองพร้อมไปกับการเลือกตั้งได้ไหม ผมก็คิดว่าคงจะได้แหละแน่ไปโน่นอีกแล้วไอ้หมาสิทธิ์ ลูกอีดอก ไปแม่งน้ำขุ่นๆไปแกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยโอ้โหเรื่องการลื่นไหลในการเมืองผมเชื่อมัน มันไม่เหมือนของเรา มึงไปล้อมบ้านนายก ไปไล่นายกปู ไปไล่หาพ่อของไล่เฮียนายกปูอยู่บางโนน อยู่หนองบัวลำพูนน แล้วมึงมาไล่ที่นี่แล้วมันจะไปได้เรื่องอะไรไล่เทพ ไปเย้วเย้วเย้วไปถึงไปแอบมองหน้าบ้านนายก เห็นตำรวจทหารถือปืนกันเต็มไปหมดอีดอกเสรีอีกระเทยควายจากทิฟฟานี่ เฮ้ยไปเราอย่าอยู่เลยเดี๋ยวแม่งยิงตูดเรา แนบ ไอ้พวกแกนนำขึ้นรถกลับหมด เหลือแต่ไอ้พวกที่ไม่รู้เรื่อง เงอะงะเงอะงะเพราะมันไม่เคยเข้ากรุงเทพดิคนใต้ดิ มันจะกลับยังไงวะเนี่ย แล้วกูจะไปยังไงมันหนีกูหมดเลยเหรอเนี่ยเงินมันก็ไม่จ่ายกู ตายแล้วกูจะไปกินข้าวกินปลาที่ไหนเดินแม่มส่งเดชก็จะถึงถนนราชดำเนินตีหนึ่ง ไอ้เทพเขาไปปล่อย เขาก็เลยด่าแม่งโอ้โหไอ้เทพไอ้ชิบหายในขณะคนใต้ด้วยกันมึงหลอกกูรู้เนี่ย มึงก็รู้ว่ากูไม่เคยเข้ากรุงเทพ กูรู้ว่าถนนราชดำเนินน่ะแต่กูไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน กูก็เดินเสี่ยงดวงแม่งไปเรื่อยเจอรถไฟไปหัวลำโพงไปถามก็ไปเรื่อย นี่คือไอ้เทพ ความเฮี้ยไม่มีใครเกินไอ้เทพ เฮี้ยยันเงา เพราะแม่มันไม่ลอกก็คนสวน ออกมาเป็นไอ้เทพ ไอ้เทพก็คือไอ้กำนันชั่วแห่งสุราษฎร์ธานี มันเอา hardcore มาจากภาคใต้ หวังว่าจะมาก่อกวน คิดว่าอย่างไงกูจะต้องชนกับคนเสื้อแดงแน่ แต่ทางนายกขอร้องเสื้อแดงอย่าออกอยู่ในที่ตั้ง ถ้าหากว่าเราออกไปเกิดการปะทะมันก็โยนบาปว่า นายกก็มือเปื้อนเลือดเหมือนมัน ถ้ามันผิด นายกยิ่งลักษณ์ก็ต้องผิดด้วย นายกยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าไม่เป็นไรให้ตำรวจเขารับมือเล่นมันตามกฎหมาย ช่วงเนี่ยประมาณ5 ทุ่มกว่า ชาลิตเพ็งดิษฐ์ได้แถลงข่าวมาบอกว่า ไอ้พวกเฮียเทพเนี่ยไปลักคอมพิวเตอร์เขา โน้ตบุ๊กเขา ลักไมค์ช่องสามไปอีกหนึ่งตัวเขาถ่ายรูปไปหมดออกหมายจับอีกแล้ว โอ้คุกจะพอขังไหมเนี่ยไอ้พวกเฮียพวกนี้ มันสร้างความเฮียได้ประทับใจมาก เป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของประเทศไทย ในอดีตของเราก็เคยไม่มีใครเฮียเท่าเฮียเทพ ถ้าหากว่าประกาศออกมาว่าเฮียรายปีหรือเฮียประจำปีนี้ ต้องมอบให้ไอ้เทพเป็นตัวเฮียประจำปีครับ นี่ครับบ้านเมืองมันจึงไม่สงบมันสงบไม่ได้เพราะว่าไอ้เฮียเทพไม่เลิก เลิกก็เลิกไม่ได้ ลงก็ลงไม่ได้ไอ้บริษัทที่สนับสนุนมันเอาเงินมามอบให้มันไปหมดแล้ว มันก็บอกว่าเขาเอาเงินมาให้เดี๋ยวคุณสุเทพ คุณสู้ตายนะ มันบอกว่านี่ประกาศเมื่อสักครู่นี่เอง มันจะขอสู้ตาย จะอะไรให้เกิดให้เกิด ยิ่งลักษณ์ไม่ออกไม่มันก็ยิ่งลักษณ์มันขอตายคาเวที มึงตายแน่ไอ้เทพ ยิ่งลักษณ์เขานอนดูโทรทัศน์ กินของแพง มึงแหกปากวิ่ว่าสู้นะไม่น้องเอานะลุยนะไอ้จัดแล้วใครตายเนี่ย มึงแล้วยิ่งลักษณ์ตาย ยิ่งลักษณ์ก็นั่งยิ้มอยู่ที่บ้านโอ้ยเทพ มึงบอกว่าแม่สู้ตายไม่ยิ่งลักษณ์ก็มันต้องตายกันไปข้างหนึ่งมึงตายแน่ มึงอยู่เดือนนึงเนี่ยมึงตายแน่ มึงจะต้องเป็นโรคปอด มึงจะต้องเป็นโรคอหิวา มึงจะต้องเป็นโรคภูมิแพ้ ติดตามมาด้วยโรคเอดส์ตามมาทีหลังเพราะมึงฟันลูกเขาเมียใครมึงไม่เลือกเอดส์จะตามหามึงไอ้หมาเทพไอ้ลูกเทพไอ้ลูกคนตีน ด่าแม่งยังไม่รู้ว่าเสียงแหบเสียงแห้งแล้วเนี่ย แม่งยังไม่เลิกอีกเลย บ้านเมืองมันกำลังทิพหายเพราะไอ้พวกเหี้ยพวกนี้จะแท้โอ้ขอบคุณครับพี่ครับ ก็ขอให้พี่มีโชคมีชัยครับ วันนี้มาดึกหน่อย ผมวิ่งลอกวันสองเวที บางทีก็ขึ้นเวทีนี้ก่อนแล้วก็ไปขึ้นเวทีโกติ เพราะว่าเรา อยากเห็นว่าแม่พี่น้องรักกันเป็นปึกเป็นแผ่นอยากเห็นว่าพวกเราอยู่ก็อย่างนี้ มากน้อยไม่สำคัญ ขนาดสนามหลวง5 คนผมยังพูดเลย เพราะเรามีหน้าที่จะต้องทำ ไม่หนีกัน ถึงไหนถึงกันเรากินข้าวหม้อเดียวกันแล้วนี่ เราเปรียบเสมือนพี่เหมือนน้องกัน ผมไม่แบ่งชั้นมานะครับไอ้เรื่องอาหารการกินพี่น้องกินยังไงผมกินอย่างนั้น หลังเวทีโกติผมกินข้าวเหนียวกับลาบส้มตำ ใส่ปลาร้า พอขาดมาแล้วเรารู้สึกมันจะขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง เรากินแบบลูกทุ่งเอากันแบบง่ายๆ เพราะว่าพี่น้องจะมาโกไม่ใช่ว่าอย่าไปหลังเวทีกินกันอย่างดีเลยแต่พี่น้องมากินข้าวกล่องอย่างนั้นไม่ใช่ผม ผมไม่เอา กินอะไรก็กินเหมือนกันหมด เราไม่มีชั้นวรรณะครับเราไม่ใช่พวกอมาตย์ทุกวันนี้พวกอมาตย์มันกลัวจะเสียผลประโยชน์ เพราะไอ้บริษัทห้างร้านนี่ไปสนับสนุนม็อบไอ้เทพ ไอ้พวกอมาตย์นี่มันมีหุ้นส่วนอยู่ในนั้น 10% ไม่ต้องบอกว่ามีบริษัทอะไรพวกท่านรู้หมดแล้วไม่ว่าเบียร์ช้างลีโอสิงห์ทั้งนั้น CP ของมันทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็ขอบอกพ่อแม่พี่น้องไปเลยว่า เราไม่ต้องไปตื่นเต้นกับมัน ไอ้เทพมึงจะทำอะไรมึงรีบทำมึงจะปิดกรุงเทพรีบปิดพวกนี้ปิดบ้างให้หมดทุกจุดรถไม่ต้องวิ่งเลิกการค้าขาย พวกเราอยู่ชานเมือง ผักปทุมมี ข้าวมี แขวนรูปยิ่งลักษณ์ กูขายให้ ถ้าไม่มีรูปยิ่งลักษณ์ไอ้พวกนายทุนจะตอบไปไกลๆส้นตีน มันจะต้องตายแน่นอน ชาวนาช่วยกันมาออกมา ต่อต้านในพวกเฮียพวกนี้ ชาวนาจะได้ประโยชน์สักหน่อยโอ้ยเป็นเดือดเป็นแค้น ไม่ได้จะเอาภาษีก็พวกเราไปช่วยชาวนาไม่ได้ แล้วมึงแดกข้าวใครแล้วทุกวันนี้ ชาวนาทำให้มึงกินใช่ไหม มึงไม่เคยนึกถึงบุญคุณชาวนาเลยหรือไงกันเนี่ย ถ้ามึงไม่มีชาวนาทำนาให้มึงแดกมึงก็แดกตีนแดกขี้ก็แล้วกันไอ้อามาชั่วไอ้เฮีย พูดถึงมันแล้วมันแค้นครับ เจ็บปวดหัวใจที่สุด เมื่อสักครู่สอรส ออกมาแถลง ประชาชนถามว่าไอ้พวกนี้มีผิด ทำไมยังไม่จับ ท่านบอกว่าหนึ่ง ถ้าเราเข้าไปจับมันตอนนี้ จับนะจับได้ แต่เมื่อจับปุ๊บเกิดความรุนแรงตูม ตำรวจจะเข้าไปมือเปล่าก็เข้าไม่ได้เพราะรู้ว่าไอ้พวกกาดมันมีอาวุธ เมื่อจับปุ๊บจะต้องมีการสูญเสียแน่นอน เกิดมีคนตายเจ้าคนมันโยนความผิดให้รัฐบาลทันที ว่ารัฐบาลมือเปื้อนเลือด ตำรวจก็บอกว่าคดีความมัน20 ปี มันอยากประท้วงให้มันทำอะไรทำไปความเหี้ยของมันสะสมไปเรื่อยๆเมื่อมันสะสมความเหี้ยไว้เรื่อยๆ เมื่อม็อบมันหมดพลังเมื่อไหร่ ตำรวจรวบตัวมานั้น ไอ้เหี้ยพวกนี้โทษประหารชีวิตครับ นี่คือการแถลงการของสอรส ผมนั่งฟังอยู่หลังเวทีมาสักครู่นี้เอง เพราะว่านักข่าวไปถามพี่น้องประชาชนไปถามว่ากฎหมายเมืองไทยมันทำไมถึงอ่อน มันไม่อ่อนหรอก เพราะไอ้เทพเวลานี้เอาพี่น้องประชาชนมาเป็นเกราะ ป้องกันตัวมันเอง ถ้าหากตำรวจได้เข้าไปสลาย ไปมือเปล่า ตำรวจก็ตายครับ ถ้าหากเอาอาวุธเข้าไป มันเกิดการปะทะเพราะมันต้องการอย่างนั้นอยู่แล้ว มันต้องการโยนความผิดให้นายกยิ่งลักษณ์อยู่แล้ว โยนให้รัฐบาลอยู่แล้ว เมื่อเกิดปะทะการเกิดการสูญเสียมันก็บอกว่ารัฐบาลนี้ขาดความชอบธรรมละเมิดกฎหมายรัฐธรรมนูญใช้อาวุธรุนแรงปราบปรามประชาชน นี่คือมันตั้งเป้าไว้อย่างนั้น ที่มันก่อกวนไปเรื่อยเนี่ยเพราะ เพราะมันมีอาวุธมันมีระเบิดมีปืน ตำรวจรู้ เรื่องอะไรบ้างที่ตำรวจไทยไม่รู้รู้หมด แต่ปล่อยให้มันทำมันจะทำอะไรทำไปถ้าฤทธิ์เพียงเด็กก็มีหน้าที่ออกหมายจับอย่างเดียว เมื่อออกหมายจับหลักฐานพร้อม มึงจะสู้กี่ศาลสู้ไป เพราะหนึ่งบันทึกภาพพวกมึงไปหมดแล้วว่ามึงลักอะไรเข้ามาบ้าง นี่คือหลักฐานกี่ศาลมันก็แพ้เพราะหลักฐานมันยืนยันอยู่เห็นชัดๆมึงไปลักคอมพิวเตอร์ก็มาลักไมโครโฟนก็มาเนี่ยเขารู้หมดนี่เห็นหมด เข้าไปที่ไหนทำอะไรบ้างเขาถ่ายภาพไปหมดบันทึกไปหมดตำรวจเก็บข้อมูลไว้หมดเอาวาระสุดท้าย เดี๋ยวมึงจะเดินเข้าคุกกันเป็นแถว ไอ้บริษัทห้างร้านที่ให้การสนับสนุน มึงก็ให้การสนับสนุนกบฏ มึงก็ถูกจับด้วยไอ้เจ้าของบริษัททั้งหมด ดีไหมครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ มันบอกไม่ได้ขัดขวาง ไม่ให้สสสมัคร มึงประกาศเมื่อวานนี้ บรรหารเข้าไปตี 3เข้าไปพบกกต.พรรคเพื่อไทยทั้งหมด9พรรครายงานตัวกกต.เรียบร้อยหมดแล้วครับ พรรคอื่นๆกกต.บอกว่าเอาอย่างนี้ คุณส่งอีเมลส่งแฟกซ์มาเลยว่าคุณชื่ออะไรนามสกุลอะไรการศึกษาระดับไหนเอาหมายเลขบัญชีธนาคารส่งมาให้กกต.แล้วคุณจะลงเขตไหนบอกมาพรรคของคุณชื่อพรรคอะไรทะเบียนพรรคจดเรียบร้อยหรือยังสมาชิกพรรคครบไหมถ้าครบส่งมาแฟกซ์เข้ามาพอแฟกซ์เข้ามาปุ๊บเดี๋ยวเรามาจับฉลากเลือกเบอร์กันอีกทีหลังจากนั้นกกต.เวลาพิสูจน์หลักฐานเสร็จเรียบร้อยประกาศรับคุณเป็นสสลงเลือกตั้งเลยทันทีทุกจังหวัด และไอ้เทพมีปัญญาไหมเนี่ย มึงยังมีปัญญาไปขัดขานก็ไหมเนี่ย เจอเทคโนโลยีกกต.เข้าไปไอ้เทพบอกเอ้ยกูมึนอีกแล้ว ชิบหายกูเอาคนที่ไหนมาประท้วงทุกจังหวัดวะเนี่ย ตายดิกูอย่างนี้ ไม่นึกเลยว่ากกต.จะเก่งขนาดนี้ กูว่ากูเก่งแล้วนะ เจอกกต.ชุดนี้ก็ไปแก้เกมไม่เทพ สับขาหลอกหน่อยเดียวเนี่ยทำท่าไปเยอะๆดินแดงหน่อยเดียว มึงก็ไม่ทันเขาอีก มึงทำไมโง่ไงไว้เทพ ขนาดมึงไปปิดไปล้อมไอ้ชิบหายก้าวพรรคเขารายงานตัวหมดแล้ว ปุ๊บออกข่าวเลยบอกว่าทุกคนที่สสที่มาสมัครรับเลือกตั้งไม่ได้วันนี้ ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานสน.ดินแดง พลึบไปสน.ดินแดง ไปล้อมสน.ดินแดงตัดไฟตัดฟืนหมดเลยไอ้ทอมดอนดีก็เสือกไปอยู่ในนั้นกับเขาด้วย ข้าวก็ไม่ได้แดก น้ำก็ไม่ได้กิน ห้องแอร์ก็ไม่มีไฟ โทรมาที่เวทีโกติโอ้โหพี่ผมแย่เลยเนี่ยทำไมทอมข้าวก็ไม่ได้กิน น้ำก็ไม่ได้อาบ เมียก็ไม่รู้ไปไหน ชีวิตผมมันวังเวงเหลือเกิน โกติก็เลยไปครับ ไปเยี่ยมเอาข้าวเอาน้ำไปให้ และไปคุยกับสารวัตรใหญ่เอาตัวไอ้ทอมออกมา เอากาดไป รับตัวไอ้ทอมออกมา นี่ครับเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ กกต.ก็แถลงการเลยไม้สอง แก้เผ็ดไอ้เทพอย่างที่ผมพูดแฟกเข้าไป ส่งอีเมลเข้าไป เดี๋ยวไปลง รับสมัครเลือกตั้งจังหวัดของท่านนั่นแหละกกต.ประจำจังหวัดมีอยู่แล้ว หลักฐานพร้อมเดี๋ยวเอาเบอร์ไปลงเขตไหนเขตนั้นเดี๋ยวบอกมากกต.จังหวัดจัดการให้แล้วส่งกกต.ใหญ่ดีไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ชนะอีกแล้ว ไอ้เทพ มึงจะไม่โง่ไงวะเนี่ย ไอ้ลูกเหี้ย เงินหมดเป็นพันๆล้านนะเนี่ย เป็นพันล้าน เงินมันยังเยอะ พ่อมันมีเยอะ แม่มันเยอะ เพราะฉะนั้นคนพ่อคนแม่มันขนไม่หมด มาปิดกรุงเทพ ไม่ต้องทำเฮียแล้วกรุงเทพอ่ะ เดี๋ยวกูย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่อยุธยา ให้แม่งเฝ้าอยู่นี่ในกรุงเทพ ไม่ต้องไปทำมาหาแดกกัน มันจ้างเขามา คนใต้3 วัน 2,000 ยึดบัตรประชาชน พอถึง3 วันไปรับเงิน 3,000 ก็มา จะอยู่ต่อไหมอยู่ต่อเอาบัตรไว้ วันละ3 วัน 2,000 ที่มันเจียวเยียวก็อยู่เนี่ย วันก่อนผมรับคนมาจากโน่น เทิดราชันดอนเมือง พูดเพราะ พี่ไปส่งหนูหน่อยนะ ไปไหนครับ ไปหน้าสวนจตุจักรไปทำไรฮะ ไปต่อรถไฟ เอาได้ ขึ้นมาปุ๊บคุยเอาละสิฉิบหายด่าทักษิณตลอดทาง ทักษิณแม่งเหี้ยทักษิณแม่งเลวประเทศไทยเนี่ยมันไม่น่าเลยมันเดือดร้อนเพราะทักษิณแท้ๆ ผมก็นั่งฟังเอ๊ะอีเหี้ยเนี่ยน้ำควรจะต้องถีบลงรถละมั้งเนี่ย ด่าทักษิณตลอดทาง อ้าวใครโทรมาหากูตอนดึกๆวะเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮะ นี่ไงอยู่บนเวทีอยู่นี่ไง ก็นี่ไงเวทีเล็กบันดอนนี่ไง จนมันดึกมากแล้วสงสัยจะไม่ไหวแล้วอ่ะ ฮะ ฮะ คนยังมีเหรอ ได้งั้นเดี๋ยวแวะไป โอเคบอกกุฏิเดี๋ยวแวะไปโอเคนะ จริงเมื่อกี้ก็โดน โดนเรื่อยเป็นระยะระยะ ก็ไม่มีใครมันก็พวกตัวเหี้ยอะไรใครล่ะ โอเคโอเคแค่นี้ก็กำลังคุยอยู่กับพี่น้องอยู่ เพื่อนกันเป็นห่วง นายกสมาคมชาวนา ถามว่าผมอยู่ไหนบอกนี่กูอยู่บนทีเล็กบันดอนนี่ ถามว่ามันระเบิดจริงหรือเปล่าจริงมึงจะมาดูมันละเดี๋ยวกูจะสั่งมันขว้างลงไปอีก เอ้ยห่าบอกเรื่องจริงมันบอกว่าโกหกอีก เวลากูโกหกมึงเสือกเชื่อกู นี่มันยังไงวะประเทศไทยบ้ากันทั้งประเทศแล้วไงวะเนี่ย กูก็ว่ากูบ้านะมึงบ้าหนักกว่ากูไปอีกเลยเนี่ย อ้าวอะไรจะเกิดให้แม่งเกิด ช่างแม่งอะอะไรจะเป็นยังไงช่างมัน เกิดมาประเทศไทยยุคนี้มันต้องสู้ ถอยไม่ได้แล้วถ้าขืนถอยต่อไปก็ไม่รู้กูจะถอยไปไหนแล้ว ถอยมันจะตกทะเลอยู่แล้วเนี่ย อีกคราวนี้ไทยก็ไทยเจอกันเอง เอาไอ้พวกอมาตย์มีส้นตีนอะไรงัดออกมากลเม็ดเด็ดพราย กูจะอยู่เคียงข้าง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสถาบันกษัตริย์และพี่น้องประชาชน ได้ยินไหมไอ้อมาตย์เฮีย ลูกอีดอก ไอ้สัตว์ ชาติบ้านเมืองพังเพราะใครเพราะมึงใช่ไหมเนี่ยไอ้หน้าเฮีย เพราะฉะนั้นกลับตัวกลับใจ แดกเงินเดือนภาษีกูยังไม่พออยู่ฟรีกินฟรี ตูดก็มีให้เขาล่อไอ้เฮียแล้วมึงจะเอายังไงเลยไอ้ส้นตีน โอ้ย กูจะบ้าแล้ว ไอ้คุย โอ้ย แม่งจริงๆเลย ที่ผายดึกๆเขาจะหลับจะนอนก็ดูมาแหกปากอยู่เนี่ยได้พวกเฮียพวกเนี้ย เพราะความจังไรของพวกมึงเนี่ยมันทำให้บ้านเมืองเดือดร้อนไอ้ส้นตีน ไอ้เทพพ่อมึงสั่งไอ้อภิสิทธิ์ไอ้พิพิธไอ้สิริโชคไอ้หมอวรงค์ไอ้สาธิตหนองใน เข้าป่าไปให้หมดไอ้ส้นตีน โอ้ย เอา ลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเสียงมันจะหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีเวลามาคุยกันขอให้ท่านโชคดีครับยังไม่หมดวิทยากรยังอยู่ข้างหลังอีกเพียบ แต่จะขึ้นหรือไม่ขึ้นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับขอให้เราอยู่เป็นเพื่อนกันอย่างนี้พรุ่งนี้มาจากวันเวทีเล็กบ้านดอนจะอยู่กับท่านเดี๋ยวเราจะมาชุมกันว่าเราจะเคลื่อนขบวนอย่างไรเราจะตั้งทัพอย่างไรมึงสงคราม9ทัพกูจะสงคราม20ทัพ ลุยกับมึงโชคดีครับ